สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมีการติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ ตอนนี้ข้าวแปดสิบของเรากำลัง กินปุ๋ย หรือว่าตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมตอนนี้เปิดน้ำออกแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ออก ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มเนาะมันเป็นที่ลุ่มครับลุ่มก็คือ อที่เราแบ่งคันนาไว้นะครับผมจะเห็นสันตรงกลางนะครับผมส่วนแอ่งขาวๆตรงนั้นก็มีข้าวนะครับแต่ว่ามันยังไม่โผล่ นะแต่มีบางแอ่งก็ คงจะต้องซ่อมนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับผมก็เลย เตรียมการไว้นะครับว่าช่วงนี้เดี๋ยว เปิดน้ำออกหน่อยๆเพื่อที่จะให้ ต้นข้าวนะครับผมแกร่งขึ้นมาหน่อยแล้วก่อนที่น้ำจะแห้งก็จะทำการ ดำซ่อมนะครับผม ตัวนี้สารที่ฉีดรอบแรกไปนะฮะเน้นหนักไปที่ หนอนกับเชื้อรานะครับผมเชื้อราที่ผมฉีดไปก็จะเป็นตัวแมนโคเซต นะฮะตอนแรกตั้งใจจะเอา โพรพินแนบ แต่หาโพรพินแนบไม่ได้ก็เลยได้แมนโคเซตนะครับผมแล้วก็ หนอนใช้รอบนี้ใช้ฟิโพนิลบวกอีมาแมกตินครับ ตัวเวอร์ตาโกจะไปใช้รอบ รอบที่ ก่อนรับท้องนะครับผมจะไปใช้รอบนั้นนะฮะข้าวแปดสิบเนี่ยรอบนี้ผมว่าเกี่ยวไม่เกินแปดสิบห้าวันแน่นอน นะฮะ จะเกี่ยวไม่เกินแปดสิบห้าวันก็เลยโอ้นี่ฝนตก น้ำเต็มตรงนี้เลยก่อนหน้านี้ไม่มีน้ำ เกี่ยวเกี่ยวอยู่ที่ประมาณแปดสิบสามถึงแปดสิบห้าวันนะฮะก็เลย จะต้องจัดการเร็วหน่อยนะฮะรอบนี้ใส่ปุ๋ยสิบสองวันครับนี่ ใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้มันโตเลยตอนนี้ก็เกินฝ่ามือไปแล้วนะครับผมก็สูงอยู่ประมาณ อ่าสิบห้าเซนสิบห้าเซนไปแล้วนะครับตรงที่ลุ่มๆนะครับส่วนตรงที่ดอนๆนะฮะตอนนี้ก็สูงไปกว่านั้นแล้วแล้วก็แตกแตกใบ แตกกอค่อนข้างดีแล้วนะครับผมเดี๋ยว พอผมเริ่มปล่อยน้ำเหือดลงไปกว่านี้สักหน่อยฮะ ก็จะเริ่มซ่อมครับ มันจะมีแอ่งที่มันเป็นแอ่งจริงเนี่ยอย่างเอาจริงแอ่งตรงตรงที่เห็นเนี่ย ก็คงจะได้ซ่อมบ้างเพราะว่ามันเป็นหนึ่งร่องน้ำแล้วสองก็คือตรงนั้นเป็นน้ำผ่านพอน้ำผ่านปุ๊บตั้งแต่ช่วงที่เราหว่านนะข้าวมันก็ ไม่งอกนั่นเองนะครับผมแต่ที่อื่นถือว่างอกดีนะรอบนี้หว่านค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดกิโลกรัมต่อไร่ครับพื้นที่สามสิบห้าไร่หว่านไปสี่สิบลูก ก็ตกเฉลี่ยที่ประมาณยี่สิบแปดกิโลกรัมต่อไร่นั่นเอง นะฮะก็ ตัวอื่นๆรอบสองผมจะฉีดสารป้องกันกำจัดเดี๋ยวรอบสองจะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณสามสิบสองวัน ตั้งใจไว้อย่างนี้นะครับตั้งใจไว้ว่าจะใส่ปุ๋ยรอบสองอยู่ที่อายุข้าว เอ่อสามสิบสองวันนะครับ นี่ตรงที่ลุ่มจะเป็นนี้ครับ เริ่มโผล่น้ำแล้ว ข้าวก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแต่เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเหือดเริ่มแห้งเดี๋ยวกอก็จะมาแล้วตัวนี้จะกอใหญ่กว่าเพื่อนด้วยเนี่ยอย่างนี้นะครับ นะไอ้ตรงตรงนี้มันเป็นที่เยอะเนี่ยอย่างดอนๆอย่างเงี้ย มันก็จะเขียวก่อนโตก่อนนะครับผมส่วนตัวที่ลุ่มก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แต่มันมีข้าวนะมีข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ข้าวไม่ได้ตายไม่เสียหายไปไหนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ รอบสองที่ผมจะใส่ปุ๋ยนะฮะก็คือ อยู่ประมาณ สามสิบสอง วันตั้งใจไว้คือ สามสิบสอง วันนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยที่จะใส่ก็คือสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เพียวๆ คือที่ถามว่าปุ๋ยสูตรไหนดีนะครับผมมันแล้วแต่พื้นนะมันแล้วแต่พื้นด้วยนะครับผมดังนั้นถ้าจะให้ผมตอบเลยมันมันตอบยากนะครับว่า สูตรไหนดีอย่างเงี้ยมันก็ตอบยากเนาะมันก็ดีทุกสูตรนั่นแหละแต่ว่า มันเหมาะกับดินกับน้ำอะไรแตกต่างกันออกไปนะครับผมดังนั้น ทุกสูตรดีหมดครับอยู่ที่เราบริหารจัดการนะครับผมดังนั้น นาใครอย่างดินทรายอย่างเงี้ยจะมาใส่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์อย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะนะฮะมันก็ไม่ถูกต้องแหละนะฮะส่วนแปลงเนี้ยมันเป็นดินเหนียวนะครับผมใส่ยี่สิบศูนย์มันก็เหมาะไงก็เลยต้องใส่ยี่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์แล้วก็ผมก็จะฉีดทางใบสลับกันไปอย่างสม่ำเสมอรอบไหนที่ฉีดพ่นสารนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยทางใบไปอย่างรอบเนี้ยรอบที่ฉีดเอ่อ รอบรอบฉีดเมื่อกี้นะครับผมก็ปุ๋ยทางใบผมก็จะใส่เบรกเซียลมันติไปนะครับผมเบรกเซียลมันติก็เป็นธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองรวมกันอยู่ นะครับผมส่วนรอบหน้านะฮะก็จะถ้ามันแก่ง ผมก็จะใส่ สูตรสิบหกเอ้ยไม่ใช่สูตรเสมอสูตรสิบเก้าหรือยี่สิบเสมอ นะครับผมถ้ามันแกร่งนะแต่ถ้ามันไม่แกร่งหรือมันงามอย่างเงี้ยผมก็จะใส่ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เพื่อจะให้มันแกร่งนั่นเอง นะฮะแล้วก็ช่วงรับท้องก็จะใส่ศูนย์ ห้าสอง สามสิบสี่รอบหนึ่ง แล้วช่วงรับรวงผมก็จะใส่สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก อันนี้คือปุ๋ยเกล็ดนะครับผมเนาะอันนี้อัตราที่ หนึ่งกิโลกรัมต่อสิบไร่นะครับผมใช้อยู่อย่างนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านฟังนะครับผมปุ๋ย คือ ที่ปล่อยน้ำออกนะครับผมเอ่อเพราะว่าหนึ่งให้เข้าแตกกอนะตอนนี้คือปล่อยน้ำแล้วนะแต่มันยังไม่ออกมันตึงคลอง คลองน้ำฝนตกแล้วแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันยุบลงไปเยอะกว่านี้แล้วแหละแต่เมื่อวานนี้ฝนตก ตกมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมก็เลยต้อง ปล่อยน้ำออกนะฮะตอนนี้ก็กำลังปล่อยอยู่เปิดเลยด้วยแต่มันยังไม่ออกเดี๋ยวต้องเปิดเปิดลงคลองใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมมานั่งเล่าบรรยากาศให้กันฟังในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับผมการบริหารจัดการดินการปุ๋ยต่างๆนะฮะส่วนใดท่านใดที่กลัวว่าเฮ้ยข้าวจมน้ำเป็นไรไหมนะครับผมนี่ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ข้าวก็จมน้ำเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าเทียบว่าจมน้ำตั้งแต่วันที่ขึ้นเนาะ เอ่อวันนี้ วันนี้ได้ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย วันนี้ เดี๋ยวนะ เอ่อยี่สิบกว่าเกือบอุ้ย ตั้งแต่วันที่ เกือบหกวันแล้วเหมือนกันนะเนี่ย นะครับในส่วนนี้นะนะครับผม ในส่วนนี้นะห้าหกวันแล้วนะครับผมในส่วนนี้ที่จมน้ำมันจมไปก็ตอนนี้ก็โผล่หมดแล้วนะครับก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ ฮะโอเคครับผมการเลือกสารก็มีความสำคัญโอเคครับผมหากท่านใดมีคำถามสงสัยก็พูดคุยมาได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ก็ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้เจอกันใหม่ไว้โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ